จังหวัดลพบุรีมอบบ้านโครงการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ภายใต้โครงการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ในจังหวัดลพบุรี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีโดยมีนายกสโมสรโรตารี่ลพบุรี นายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลา สมาชิกสภาผู้นำชุมชนและประชาชนร่วมกิจกรรม โดยมอบบ้านให้กับนางเดือนมีเชื้อ อายุ หกสิบสอง ปี ณ บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับสามสิบสี่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีรายได้เฉลี่ย สองพันหกร้อย บาทต่อเดือน จากการประกอบอาชีพเผาถ่านและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มีภาระที่ต้องดูแลสามีป่วยเป็นอัมพฤกษ์และบุตรชายป่วยจิตเวช สภาพบ้านทรุดโทรม จังหวัดลพบุรีจึงได้ร่วมกับสโมสรโรตารี่ มอบบ้านหลังใหม่ให้อยู่อาศัย เพื่อให้มีความมั่นคงถาวร และถูกสุขอนามัย ด้วยงบประมาณ หนึ่งแสนสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เพื่อให้ประชาชนที่ยากไร้ มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย อีกทั้งยังเป็นการสงเคราะห์ผู้ยากไร้ด้อยโอกาส ยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โอกาสเดียวกันนี้ มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ได้นำข้าวสารมอบให้แก่ประชาชนจำนวน สองร้อย ถุง จิตอาสาร่วมออกโรงทานเลี้ยงอาหารให้แก่ชุมชนประชาชนอีกด้วย